อะไรก่อน เอาละครับทักทายเพื่อนสมาชิกนะครับยังมีรุ่นมันอีกหนึ่งคู่นะครับ จากทางราชบุรีนะครับเสื้อสีเขียวฝั่งเสื้อสีฟ้าอ่อนนะครับจากราชประชานุเคราะห์สิบเอ็ดสงขลานะครับจากแดนใต้นะครับ ฮะตะกอน
หมายเลขหก ลงกระโดดไขว้ครั้งที่หนึ่ง
เออ ผู้ปกครองรอดูอยู่เขาบอกว่าสงขลา
พร้อมครับ สองทีมพร้อมเริ่ม ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์เดี๋ยว สาวน้อย ไปลดน้ำหนักอีกห้าโลเตะดีกว่านี้อีก โอ้ยนะครับราชบุรีทำแต้มหล่นนะครับ ทางใต้นะครับท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางแดนใต้นะครับสงขลานะครับฝากเชียร์น้องๆหนูๆนะครับ แอดมินแอดมินห้ามผู้ปกครองไม่ให้เอาน้ำส้มให้น้องกินนะครับ โอ้โหนะครับน้องจะเตะตะกร้อเอาน้ำส้มให้น้องกินนะครับเต้นจะวางยานักกีฬาตัวเองแล้วครับ
ศูนย์หนึ่ง
เอาครับราชบุรีเอาเสิร์ฟไปแล้วเปิดหนึ่งเอายกเข้าไปโอ้นะครับ
อาร์ บี ที ซีได้แต้ม
หมายเลขสองลูกไหล่ครั้งที่หนึ่ง
หนึ่ง
หมายเลขสองลูกไหล่ครั้งที่สอง
เท่า
เอายกขึ้นไปเตะได้ไม่ได้ตัดแบ็กไปเอาอยู่อยู่ไปอยู่แล้วครับ
อาร์ บี ที ซีได้แต้ม สองหนึ่ง
สองหนึ่งนะครับ เอาเสิร์ฟไปโอ้ยเสิร์ฟดีนะครับ
บี ทีซีได้แต้ม
หมายเลขหกลูกหน้าเท้าครั้งที่สาม
หนึ่งสาม
เอาเปิด เอายกขึ้นไปเอาราชบุรีเตะไปก่อนโอ้ยเตะติดเน็ตนะครับ
ราชประชาได้แต้ม
หมายเลขหนึ่งลูกข้างหลังครั้งที่สาม
สามสอง
หมายเลขสามลูกข้างหลังครั้งที่หนึ่ง
เอาเสิร์ฟไปเปิด เอาโอ้ยลูกลงนะครับ
ราชประชาได้แต้ม
หมายเลขสามลูกหน้าเท้าครั้งสุดท้ายครั้งที่สาม
สามเท่า
สามสามแต้มเท่า เอาเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟเสียนะครับ
อาร์บีทีซีได้แต้ม สี่
หมายเลขสามลูกข้างหลัง
สาม
ครั้งที่สอง
เอาเสิร์ฟไปเปิด เอายกขึ้นมาเตะมาก่อนเรียบร้อยไหมเรียบร้อย
ราชประชาได้แต้ม สี่เท่า
เอาเปิด
ลูกตวัดไขว้ครั้งที่สอง
ยกขึ้นไปเอาเตะไปเอานะครับ
อาร์บีทีซีได้แต้ม
หมายเลขสองลูกไหล่ ครั้งที่สาม
ห้าสี่
เอาเสิร์ฟไปเปิด เอายก เอาเตะมาโอ้ยเตะไม่ข้ามนะครับ
หมายเลขสองลูกหลังครั้งที่หนึ่ง
เอาละครับราชบุรี นำไปหกต่อสี่แล้วครับ
สี่หก
เอายาวนะครับ
ราชประชาได้แต้ม หก ห้า
หกห้านะครับ ราชบุรี เสิร์ฟไปแล้วเอาเปิด โอ้นะครับ
อาร์บีทีซีได้แต้ม
ราชบุรีหนีห่างไปเป็นเจ็ดต่อห้าแล้วครับ
หมายเลขสามลูกข้าง ครั้งที่หนึ่ง หมายเลขสามลูกตวัดไขว้
ห้า เจ็ด
ครั้งที่หนึ่ง
ห้าเจ็ด
อาร์บีทีซีได้แต้ม
หมายเลขหก ลูกตวัดไขว้ครั้งที่สอง
เอาครับราชบุรี นำไปเป็นแปดต่อ ห้าแล้วครับ
ลูกข้างครั้งที่สอง แปดห้า
หมายเลขหนึ่งลูกไหลครั้งที่หนึ่ง
เอาเปิด เอาโยกขึ้นมาเอาเตะมาเรียบร้อย โอ้
หมายเลขสาม ลูกไหลครั้งที่หนึ่ง
แข็งแรงนะเป็นการใหญ่ไปหนาครับเนี่ย เบอร์สองเป็นตาปั้น
หมายเลขสามลูกไหลครั้งที่สอง
โอ้ยอีกสักสองสามปีนี้
เนาะเป็นตาปั้นเป็นตาเข้าสู่รอบเร็วนะ
เออ
หก
หมายเลขสองลูกศีรษะ
แปด
หกแปดนะครับราชประชานุเคราะห์เสิร์ฟมาเอาเปิดหัวเอายกขึ้นไปเตะได้ไม่ได้เอาซันแบ็กไป
ครั้งที่สอง หมายเลขสองลูกศีรษะ
หมายเลขสามลูกเท้าครั้งที่สอง
ครั้งที่สาม
โอ้ครับลูกลงนะครับ ราชบุรีหนีไปเป็นเก้าห้า
หมายเลขสองลูกไหลครั้งที่สาม
เก้า หก
เอาเสิร์ฟไปเปิด
หมายเลขสาม
โอ้นะครับเปิดไม่ขึ้นนะครับ
กระโดดไกล
เราได้เวลา
ครั้งที่สอง
ตายคุณเทียนออสผมทำด้วยนะครับ
ฝากเลยฝากเดี๋ยวถือได้หน่อยจะหน่อยกัน
เออ ว่างวันนี้แหละอัน
กดใส่เอาเลย กดพี่มาเอาปลาพี่มาลด
ขอพี่พี่พี่มากันนะ พี่ไม่เลยเดี๋ยวเราใส่
หมายเลขหนึ่งลูกไหลครั้งที่สอง
สนามพุ่นบอก
ห้าลูกเท้าครั้งที่สอง
อันนั้นเซตใดน่ะ
หมายเลขสามลูกไหลครั้งที่สาม
หมดเวลานอกครับ
เกิดอะไรกันนู่น
แก้วเสิร์ฟ
ปากกระเป๋าไว้นี่เหรอ
หมายเลขสี่ ลูกกระโดดไกลครั้งที่สาม หก สิบ
หมายเลขห้าลูกกระโดดเข้าครั้งที่หนึ่ง
ราชประชาได้แต้ม
หมายเลขห้าลูกกระโดดเข้าครั้งที่สอง
หมายเลขห้าลูกข้ามครั้งที่หนึ่ง
สิบเจ็ด
สิบต่อเจ็ด เสือไปเอาเปิดโอ้นะครับ
อาร์ บี พี ซี ได้แต้ม
สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับในเซตที่หนึ่งนะครับ
เจ็ด สิบเอ็ด
หมายเลขสี่ลูกเข่าครั้งที่สอง
อาร์ บีที ซี ได้แต้ม
เก้าสิบสอง หมายเลขห้าลูกกระโดดโต้ครั้งที่สาม
พร้อมครับ สิบสองเจ็ด
สิบสองเจ็ด
หมายเลขสี่
เอาโว้ยเอาละครับเปิดเสียนะครับ
อาร์ บี ที ซี ได้แต้ม
ท้าทายกระบี่ได้ยมทานเชียงกงนะครับ
เจ็ด สิบสาม
สิบสองสิบ
อาร์ บี ที ซี ได้แต้ม
เอาครับราชบุรีได้แต้มนะครับนำไปเป็นสิบสี่ ต่อเจ็ดนะครับ คุณกันทิลาวงเกตนะครับ
หมายเลขสอง
สู้ๆนะสาวๆนะครับ
ลูกข้างครั้งที่สาม
พร้อม อีกเจ้าเกม สิบสี่เจ็ด ราชประชาได้แต้ม
ลูกข้างครั้งที่สอง หมายเลขสองลูกไหล่ครั้งที่สอง
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่เกมไม่เกม
หมายเลขสองลูกไหล่ครั้งที่สาม
เอาเปิดหัว เอายกขึ้นไปเตะได้ไหมเตะไปไหลเน็ตโอ
ราชประชาได้แต้ม
้
หมายเลขสามลูกข้างหลังหมายเลขหนึ่งครั้งที่หนึ่ง
พร้อมครับ สิบสี่เก้า
สิบสี่เก้าเกมไม่เกม
หมายเลขสอง
เอาจบเกมนะครับ
สิบห้าเก้าเกม
ราชบุรีเอาชนะไปสิบห้าต่อเก้านะครับ
แดง
สิบเอ็ดสิบสอง
หมายเลขห้าลูกข้างหลังครั้งที่หนึ่ง หมายเลขห้าลูกเข่าครั้งที่หนึ่ง
ครับในเซตที่หนึ่ง อาร์ บี ที พี ที โฟร์ ชนะ สิบห้าต่อเก้า นักกีฬาพักครับ
หนึ่งลูกศีรษะครั้งที่หนึ่ง หมายเลขสองลูกศีรษะครั้งที่สาม หมายเลขสองลูกข้างหลังครั้งที่หนึ่ง หมายเลขหนึ่งลูกศีรษะครั้งที่สอง หมายเลขหนึ่งลูกไหล่ครั้งที่สาม หมายเลขหนึ่งลูกไหล่ครั้งที่สาม หมายเลขหนึ่งลูกข้างหลังครั้งที่หนึ่ง หมายเลขหนึ่ง ลูกศีรษะครั้งที่สาม หมายเลขสี่ ลูกข้างหลัง ครั้งที่สอง
ตะกร้าเส้นหลัง
ทักทายครูโอนครพนมนะครับ ครูโอสุนทรวิจิตรนะครับนครพนมรุ่นอายุสิบสองปีไปรอชิงชนะเลิศแล้วนะครับ
เซตที่สอง อาร์บีทีซีทีโฟส่ง
หมายเลขหนึ่ง
สุนทรวิจิตรนะครับ ไปรอชิงชนะเลิศนะครับพรุ่งนี้นะครับ
สองทีมพร้อมเริ่มศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์นะครับ
หมายเลขหก ลูกศีรษะครั้งที่หนึ่ง
เอาเปิดโอ้ยนะครับ
อาร์ บี ที ซี ได้แต้ม ศูนย์ หนึ่ง
หมายเลขหนึ่งลูกข้างซ้ายครั้งที่
เอาเสิร์ฟได้แต้มนะครับ
หมายเลขส่ง
หมายเลขห้าลูกศีรษะครั้งที่หนึ่ง หมายเลขห้าลูกศีรษะครั้งที่สอง หมายเลขห้าลูกศีรษะครั้งที่สาม
ทักทายคุณพิราพรด้วยนะครับสวัสดีครับเราอยู่กับเกมแข่งขันในรุ่นน้องๆอายุสิบสองปีหญิงนะครับ
สิบสี่ หมายเลขสาม
อาร์ บี พี ซี ได้แต้ม
ลูกกระไฟครั้งที่สาม สิบห้าเท่า
เลขศูนย์เลขศูนย์ สองศูนย์
เอาเสิร์ฟมาโอ้ยเสิร์ฟออกนะครับโอ้โหนะครับ
ราชประชาได้แต้ม
คุณนุ้ยนะครับบอกราชประชาสู้ๆนะครับ
หนึ่งสอง
เอานะครับเอาเลยครับ
ราชประชาได้แต้ม
ได้บาตีเสมอสองสองแล้วครับ
หมายเลขห้าลูกข้างหลังครั้งที่สอง หมายเลขห้าลูกข้างหลังครั้งที่สาม
สอง เท่า
กลายเป็นสีบัวงามนะครับ เอาแล้วครับตอนนี้ราชประชานุเคราะห์นำไปที่สี่ต่อสองนะครับในเซตที่สอง
สามลูกศีรษะครั้งที่หนึ่ง
อาร์ บี พี ซี ได้แต้ม
อะไรร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
หมายเลขห้า ลูกเข่าครั้งที่สอง
ทักทายคุณกิติพงศ์ด้วยนะครับ
ถูกต้องเรียบร้อย
พร้อมครับ
ในเซตที่สอง คู่
สาม
ราชประชานุเคราะห์ชนะไปสิบเอ็ดต่อสิบห้าเป็นผลการแข่งขันทีมโรงเรียนพิทยาโรชนะสองเซต
เท่า อาร์ บีพีได้แต้ม
โอ้ยนะครับ ราชบุรีไล่มาอีกหนึ่งแต้มนะครับเป็นสี่ต่อ สี่กัน ราชบุรี
สามสี่
สามสี่นะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิด เอายกขึ้นมาราชบุรีเตะมาเรียบร้อยโอ้เตะออกนะครับ
และ ราชประชาได้แต้ม
หมายเลขห้าลูกข้างครั้งที่หนึ่ง
สี่เท่า
หมายเลขสาม ลูกไหล่ครั้งที่หนึ่ง
ราชประชาได้แต้ม
หมายเลขห้าลูกใหญ่ครั้งที่หนึ่ง
เอฟซีราชประชานุเคราะห์จากหาดใหญ่นะครับโอเคครับขอบคุณครับส่งแรงใจแรงเชียร์ให้น้องๆนะครับ
หมายเลขห้าลูกใหญ่ครั้งที่สอง
สวัสดีครับนักกีฬาเข้า
กีฬา
ห้า
แถว
สี่
กีฬาเข้าแถวครับ
สี่ต่อห้าเอาเสือไปเปิด เอาวิ่งวิ่งวิ่งยกยกยกเตะได้ไม่ได้ เอาไม่ได้ช่วยกันนะครับ
ก็ ในสนามที่สามทีมกองทัพบกทำคะแนนได้
สวัสดีครับ
หกร้อยยี่สิบคะแนนเสมอครับ
ในสนามที่สี่อบจแม่ฮ่องสอนการท่าเรือทำคะแนนได้แปดร้อยห้าสิบขอเสียงปรบมือครับ
สี่ หก
น้องแชมป์น้องแชมป์
ขอเสียงปรบมือครับ กีฬาเข้าแถว
อาร์ บี ซี ได้แต้ม
บอกพ่อเหรอ เอาเอาโทรศัพท์ของพ่อไปถือไลฟ์สดรอแป๊บหนึ่งอันนี้มันเดี๋ยวลุงติดไลฟ์สดอันนี้อยู่ เอาเดี๋ยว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 
ห้า อาร์ บี ซี ได้แต้ม
น้องแชมป์น้องแชมป์ ถือเอาถือไลฟ์ไปก่อนนะถือไลฟ์รอรอไปก่อนแป๊บหนึ่งไปถือตรงมุมไหนก็ได้ แต่ถ้าจะลุงจะไลฟ์มุมนี้ลุงก็จะหันหน้ากล้องไปมันจะเฉียงไง
เข้าที่
ไปไลฟ์ถือรอไลฟ์ไปก่อน ไหลรอแป๊บหนึ่ง
หก เท่า
หกหกแต้มเท่า เอาโอ้ยนะครับ
อาร์ บี ซี ได้แต้ม
ทักทายยงนาโพด้วยนะครับสำราญช่างไฟนะครับที่ติดตามรับชมอยู่กับแอดมินนะครับ แต่ก็ยังเตะอยู่นะครับแอดมินก็ยังไลฟ์อยู่นะครับ
เจ็ด
เอาออกนะครับ
ออก อาสบัญชาได้แต้ม เจ็ด หยุดครับ
อยู่นี่อยู่ผู้หญิง ไปไปขอ เราแบงค์แม่แม่ของต้นข้าวหน่อยเลยที่จะเสื้อลายนะ ไปบอกขอพาวแบงค์หน่อยเพราะแบงค์ลุงหมด งงไหม ฮะเออ
หก เจ็ดเท่า
เจ็ดเจ็ดแต้มเท่านะครับ เอาโอ้ยเปิดไม่ขึ้นนะครับ
อาร์บีทีได้แต้ม เจ็ด
โอ้
แปด
นอนบ่ได้ออกมา ฮะ
ออก ราชประชาได้แต้ม แปด เท่า
แปดแปดแต้มเท่า เอาเสิร์ฟมา
ออก
เสิร์ฟออกนะครับ
ราชประชาได้แต้ม เก้าแปด
เก้าแปด เอาเสิร์ฟโอ้ยเสิร์ฟเสียนะครับ
อาร์บีทีได้แต้ม เข้าที่ครับ เก้าเท่า
โอ้ยนะครับ
อาร์บีทีซีได้แต้ม
เอาละครับราชบุรีนำไปแล้วนะครับสิบต่อเก้า
เก้าสิบ
เก้าสิบนะครับ เอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่ง เอายกสองขึ้นมาอยู่ที่ราชบุรีเตะได้ไหมเตะมาเอา
อาร์บีทีซีได้แต้ม จุดครับ ทีมราชประชานุเคราะห์สนามนอก
ทักทายกระต่ายหมายจันทร์ด้วยนะครับทักทายเครือวันอินศรีไกรนะครับ ตอนนี้ถือว่าแต้มยังไม่ห่างนะครับโอกาสไล่ทันยังมีนะครับแต้มตามอยู่แค่เก้าสิบเอ็ดนะครับ ในเซตที่สองนะครับราชประชานุเคราะห์จากสงขลานะครับ ต้องการเซตที่สองนะครับเพื่อจะได้ลุ้นในเซตที่สามต่อนะครับ เป็นคู่สุดท้ายหรือบอก คู่สุดท้ายใช่ไหมหมดแล้ว
หมดแล้วครับดูแปลนหมดแล้วคู่
นี่ครับ จริงๆคู่นี้บอกว่า สิบเจ็ดนาฬิกานะครับล่อไปเตะตอนเกือบสองทุ่มนะครับ ถ้าจองตรงจองตั๋วเดินทางกลับต่างวันนี้เรียบร้อยตกรถแล้วครับ
เราครับ เราลงสนาม
สนามที่หนึ่งจะให้ลงการแข่งขันเซปักตะกร้อในประเภททีมเดี่ยว สิบสอง ปีชาย รอบรองชนะเลิศระหว่างทีมเชียงไทยชมชนบ้านสร้างแป้น
สิบเอ็ด เก้า
พบกับทีมโรงเรียนนครพนมวิทยา ห้า
สิบเอ็ดเก้า
ขอเสียงปรบมือต้อนรับกรรมการผู้ตัดสินผู้จัดการทีมผู้ฝึกสอนและ
เอาเสิร์ฟมาเปิด โอ้ยนะครับเปิดเสียนะครับ
เก้า สิบสอง
เก้าสิบสอง
เดี๋ยวเราคุณส่ง
โอ้ยนะครับ เอาละครับราชบุรีหนีไปเป็นสิบสามเก้าแล้วครับ
รายชื่อนักกีฬาทีมเชียร์ไทยประกอบด้วยหมายเลขสาม
สิบสาม เก้า
สิบสามเก้า
อมรรัตน์ ภา หมายเลข
เอาเสิร์ฟมาเอาเปิดโอ้ยนะครับ
สองกมลสิทธิ์ ศรี
ได้แต้ม
ราชบุรีขึ้นแท่นไปเลยนะครับ
ทีม
โอ้นะครับ
ไทยโชโชติวัฒน์
หนองราชประชานุเคราะห์สู้เต็มที่แล้วนะครับ
ผู้ฝึกสอน รายชื่อนักกีฬาทีมโรงเรียนนครพนมวิทยาห้าประกอบด้วยหมายเลขสาม
เจ้าเป็นเกม เก้า
อมรรัตน์ศรีมาจันทร์หมายเลขหนึ่ง
สิบสี่
เก้าสิบสี่เอาเสิร์ฟไป
หมายเลขสอง
โอ้ยเสิร์ฟออกนะครับ
สิบห้าเก้า
จบเกมนะครับทักทายคุณบอลสียูเล็กด้วยนะครับทักทายกระต่ายไหมจันนะครับทักทายเครือวันอินศรีใจด้วยนะครับ
ทีมแดง เชิญผู้จัดการทีมผู้สอนและผู้เล่นครับ
จานิกร
น้องๆราชประชานุเคราะห์นะครับทำดีที่สุดแล้วนะครับ
นานนท์
แพ้ให้แก่
ไทยสุวรรณ
ราชบุรีไปนะครับสองต่อศูนย์นะครับ
ประกอบด้วยผู้ตัดสินนาย
จบเกมแล้วนะครับราชบุรีชนะไปสองต่อศูนย์นะครับ
เมือง
ขอบคุณนะครับคุณแม่
สิบเอกชัย
น้องๆจากแดนดังแดนใต้นะครับที่ส่งกำลังใจมาเชียร์นะครับ ทั้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามแอดมินได้นะครับกับการแข่งขันตะกร้อ
ครับในคู่ที่สอง ทีมอาร์ บีทีซีทีโพชนะ
วันนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สิบห้าต่อเก้าสรุปผล ทีม อาร์ บี ทีซีทีโพชนะสองต่อ